ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ ผมเมื่อกี้นี้นะ ผมมีแบบสามคนอ่ะ แบบเนื่องจากวันนี้ก็แอดมินก็ ทำการยึด medkit ในเซิร์ฟไปทั้งหมดแล้วใช่ไหมยึดมันอาจจะไม่หมดหรอก แต่ไอโนโนซาซ่ามันมี medkit อยู่ แน่ไม่แน่ใจนะเออแต่ตอนบวกกับมันอ่ะ ผมผมเห็นอะไรเขียวๆนั่นแหละอืมเห็นมันแบบสับไปอ่ะเออแล้วมันก็มายิง แต่ผมยังไม่ตายนะจังหวะนั้นอ่ะ ผมมี ดี เอ็กซ์ อยู่ ผมก็กดย้ำๆเลย แล้วคราวนี้ก็มีไอซีโร่มัน ซี อี มานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับผม ขอดูนะอ่ะ ผมผมจะยอมตายเลยครับ เพื่อจะจับมันให้ได้แล้วคนหนึ่งอ่ะ ใครก็ได้ เมื่อกี้มันมีสามคนเลยอ่ะ ผมจะเอาให้ได้ไม่ ผมเอาวิดีคิดมาสิบห้าเอ้ย ไม่ใช่ดิเนี่ย ดี เอ็กซ์ อ่ะสิบห้านะ วันนี้เหลือหกแล้ว โดนถล่มเมื่อกี้นี้ ที่ผมโดนก็คือจุดนั้นนะครับ เมื่อกี้นี้เพื่อนผมก็โดนไป โดนไปแบบของหล่นหมดเลยอะแบบชุดอะแล้วก็ ปืนแล้วก็แม็กอะอย่างเยอะอะ ถ้าเล่นอย่างเงี้ย แล้วใครจะมาเล่นน่ะ มันไม่เล่นกันดีๆอ่ะ เดี๋ยวหาก่อน ผมยั่วมันก่อนนะครับ ผมขอดูก่อนนะว่าคนนี้เป็นใครกัน นี่ครับโนโนซาซ่านะครับ เขาเขาจะมีปืนอยู่ ยิงปืนไม่แม่นหรอก ผมบอกไว้เลยว่าผมกาก เพราะปืนนี้ผมไม่ได้เล่นหรอก ผมไม่ค่อยได้เล่น ผมไม่เคยเล่นหรอกปืนนี้ ก๊อตไอ้นี่คือก๊อตครับ แป๊บนึงนะครับ ผมไม่เห็นมันวิ่งมาตรงนี้นะ ใช่ไหม จริงไหม นู่นไงนู่นไงผมเห็นแล้ว ไอ้เชี่ยแม่ง
นายพวกว่า
แล้วทำไมมันไม่มีวะ เมื่อกี้มันถือปืนมันไล่ยิงอยู่เลย โคตรเซ็งอ่ะ แล้วจับไม่ได้อีกโอ้ย นี่นะครับ ดูนะครับนี่ครับ คือไอ้นี่นะครับไอ้ คือ ไอ้นี่อะไรวะ เจลลี่คุงอ่ะเออ ซี อี นะเมื่อกี้นี้แล้วก็คนนี้ก็ฆ่าได้นะครับผม พยายามหมดแล้วตามนี้ก่อน เดี๋ยวผมพิมพ์ให้นะครับว่าไอ้นั่นน่ะมันนี่ครับนี่ครับดูชื่อนะครับนี่ครับ ซี อี นะครับ เห็นกระจานะครับ ผมไอ้นี่จะหมดแล้วเด็ก เฮียมาสัตว์ เกลียดสู้แม่งด้วยเฮีย วิ่งเอา ก็ซับดุดพอดีนะครับผมถือว่าโชคช่วยแล้วกันนะครับ แล้วฝากแอดด้วยนะครับถือว่าจะได้ผิดคนก็เหอะ แต่มันก็ซีอิมกันผมก็พยายามจะถ่ายแล้วแต่ไอ้นี่มันก็หลุดไปได้นะครับไอ้ไอ้คนเมื่อกี้นะ
นนนน
นั่นแหละเดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อไว้ข้างบน แล้วแอดช่วยจัดการด้วยนะครับผม
มึงอัดคลิปอยู่เหรอ